ในสถานการณ์ปัจจุบันต้องบอกว่านอกจากเชื้อโรคจะเยอะโควิด -19 ก็รุมเร้าเข้ามา แต่อีกหนึ่งปัญหาที่มันมาช่วงนี้พอดีก็คือ PM 2.5 ค่ะ บางทีการใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันโควิด -19 แต่พอมันไม่ใช่ N95 มันป้องกันฝุ่นไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วบางคนจำเป็นจะต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอก แล้วจะต้องทำอย่างไร วันนี้เรามีหนึ่งตัวช่วยดีๆค่ะ คือตัวนี้เลย AIREPURE CARRY เป็นทางเลือกใหม่ สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด แล้วก็ฆ่าเชื้อโรครอบตัวเราได้ด้วย
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะตัว AIREPURE CARRY เหมาะกับทุกคนมากที่สุดแล้ว เพราะว่าการทำงานของเครื่องนี้นะมันเป็นการปล่อยประจุออกไปที่สำคัญนะเป็นการปล่อยโอโซนออกมาแบบเขาเรียกว่าปลอดภัยกับสุขภาพของเราด้วย
ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคำตอบเดียวเลยที่จะช่วยคุณผู้ชมได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะที่บอกว่าเป็นคำตอบเดียว เพราะสามารถที่จะแขวนเขาไว้ แล้วก็ไปได้ทุกอย่างเป็นเครื่องแบบพกพาเล็กๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้วสามารถที่จะดูแลเราได้นะคะ1ลูกบาศก์เมตร1ลูกบาศก์เมตรหมายความว่าไง กว้าง 1 เมตร สูง 1 เมตรเนี่ยแหละค่ะลึก 1 เมตรนะคะ1ลูกบาศก์เมตรก็คือรอบๆตัวเราเนี่ยแหละสามารถที่จะดูแลเราได้จากฝุ่น
รอบตัวเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
PM 2.5 นะคะคุณผู้ชมค่ะดังนั้นตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆ และขอแนะนำเลยสำหรับใครที่มีลูกเล็กๆนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่สูงอายุอะไรแบบนี้อ้อมแนะนำว่าจะต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ สามารถที่จะพกพาไปได้ตลอดเลยค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ปกติ 1 เครื่องเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,900 บาท แต่วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ เหลือเพียง 1,900 บาท เขาลดไปเลย 2,000 บาท
คุณ
คือถ้าตกคิดเฉลี่ยต่อปีอะตกวันละ
ค่ะ
5 บาทเท่านั้นเอง ดังนั้นคุ้มสุดๆค่ะ
ถูกขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่โทรไม่ได้นะคะ สั่งซื้อเลยนะคะ เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยค่ะ 0853458833 นะคะ 0853458844 หรือว่าสแกน QR code ก็ได้ ส่งฟรีค่ะคุณผู้ชม หรือว่าใครไม่มั่นใจเก็บเงินปลายทางเลยก็ได้นะคะได้ทุกอย่างสะดวกอย่างไหนเลือกอย่างนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราสองคนลาไปก่อนเจอกับเราได้ใหม่อาทิตย์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ